เมื่ออธิษฐานเข้านานแค่ไหนก็แล้วแต่อย่างที่บอกไป เมื่อเข้าออกเข้าออกอย่างนี้เนี่ยวันหนึ่งกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ มันมี24ชั่วโมงใช่ไหมคะหมุนรอบแล้วแต่ แต่ว่าต้องทำ7วัน แสดงว่าการทำครั้งหนึ่งเนี่ยแนบแน่นแล้ว สมมติ3ชั่วโมงแรกเนี่ยหูแน่นแล้ว3ชั่วโมงที่2มาแน่นกว่าอีกใช่ไหมอย่างเงี้ยมันทบทบทบเข้าไปก็เรียกว่าแนบและแน่น เพื่อที่จะไม่ให้อยู่ใกล้กับนิวรณ์นิวรณ์จะต้องไม่มาทำอะไรได้อีกแล้ว ขณะนี้ก็ยังแบบว่าหนีนิวรณ์นะเหมือนกับลักษณะว่าใช้สำนวนนะหนีนิวรณ์นี่ใช้สำนวนนี้เหมือนกับว่าเราพวกบาปอกุศลน่ะมันเป็นเหมือนนี่อุปมานะหมาไล่เนื้อมันเหมือนเป็นหมา นะมาโดยตลอดเลยอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมคะ ไล่ไม่หยุดนะอย่าเผลอนะ ถ้าเผลอเมื่อไหร่อ่ะฉันงับนะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เนี่ยเมื่อได้ฌานที่5แล้วต้องเข้าฌานออกฌานเหมือนเดิม7วันหลังจากนั้นแล้วก็เริ่มจะมาทำฌานที่1ของอรูปฌาน จะต้องทำให้อากาสานัญจายตนะฌานเกิดขึ้นมาโดยมีอากาศไม่มีที่สิ้นสุดนะโดยการที่ต้องเพิกเอาปฏิภาคนิมิตซึ่งเคยเป็นอารมณ์เรียกว่าความใส ซึ่งเป็นบัญญัติตัวเนี้ยให้ออกไปจากใจให้ได้การเพิกเนี่ยท่านอุปมาเหมือนกับหน้าต่างมีผ้าม่าน ผ้าม่านเนี่ยพอเราเพิกออกไปอย่างเงี้ยมันจะเห็นอากาศข้างนอกท่านอุปมา แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลที่มีความชำนาญนะ ถ้าไม่ว่าจะชาติไหนชาติไหนที่สะสมเอาไว้ แล้วมาทำในชาตินี้อีกเนี่ยถ้าคนไม่มีความชำนาญทำแบบนี้ไม่ได้ อย่างที่อาจารย์อุปมาว่าเวลาเรากินอะไรแล้วเรารู้สึกแบบนั้นความรู้สึกแบบนั้นมันจะติดใจมันติดลิ้นแล้วล่ะแต่ว่าสุดท้ายมันก็ติดใจติดใจถ้าเสพอีกมันก็คุ้นเคยอีกเข้าใจเนาะเราจะรู้แล้วว่าอ๋อรสชาตินี้มันเป็นแบบนี้นี่เองกินสิ่งนี้ทีไรมันก็รสแบบนี้แหละกินสิ่งนี้ทีไรก็รสแบบนี้แหละเหมือนกันความชำนาญนี้เกิดจากการที่สะสมเสพคุ้นมาตั้งนานสองนานแล้วนะคะเขาจึงทำแบบนี้ได้ อรูปฌานฌานที่1ให้เกิดขึ้นมา เขาจะต้องมีการเพิกปฏิภาคนิมิตบัญญัติธรรมารมณ์อันเนี้ยออกจากใจให้ได้โดยการบริกรรมคำใหม่ว่าอากาโสอนันโตอากาโสอนันโตอากาศนี้ไม่มีที่สิ้นสุดอากาศไม่มีที่สิ้นสุดจนกระทั่งอากาศเกิดขึ้นมาแทนที่อากาศเกิดขึ้นมาแทนที่ปฏิภาคนิมิตก็คือความใสนั้นก็ออกจากใจจริงๆบัญญัตินั้นออกจากใจแต่มีบัญญัติใหม่เกิดขึ้นมาแทนเรียกว่ากสินุคาติมากาสะบัญญัติซึ่งเป็นบัญญัติใหม่ นะคะบัญญัติอันนี้เรียกว่าอากาศอากาศที่ไม่มีสิ้นสุดเลยฌานจิตก็เกิดขึ้นมาใหม่ชื่อว่าอากาสานัญจายตนะฌาน เมื่อฌานจิตเกิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยก็ต้องมีการเข้าวสีภาวะต่อนะคะเข้าออกเข้าออกเหมือนเดิมนะคะภายใน7วันหลังจากนั้นเมื่อเกิดความชำนาญแล้วก็มาบริกรรมใหม่โดยการนำเอาความรู้สึกที่ฌานจิตที่เรียกว่าอากาสานัญจายตนะฌานซึ่งเป็นมหคตจิต เป็นนามจิตเป็นปรมัตถ์ ตัวเนี้ยที่เกิดแล้วก็ดับไป นำเอามาบริกรรมใหม่ โดยการที่ไม่เอาอารมณ์ของฌานที่หนึ่ง ไม่เอาอารมณ์ของอากาสานัญจายตนะฌานเนี่ยมาบริกรรมไม่เอา อารมณ์ของอากาสานัญจายตนะฌานชื่อว่าอะไรจำได้ไหมกสินุคาติมากาสะบัญญัติจำได้ไหมคะเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้นะ อาจารย์พูดเร็วเพราะว่ามันเป็นการสรุปเมื่อวันก่อนนี้นะ อีกรอบหนึ่งนะ ฌานที่1ถึงฌานที่5มีอารมณ์เป็นปฏิภาคนิมิตนะคะมีอารมณ์เป็น ปฏิภาค นิมิตบัญญัติธรรมารมณ์เป็นความใส นะคะนี่อปฏิภาคะแปลว่าความใส ความใสนิมิตแปลว่าเครื่องหมาย มีความใสเป็นเครื่องหมาย บัญญัติเนี่ยไม่ใช่นามไม่ใช่รูปนะคะธรรมารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์ที่6อารมณ์ที่6ในจำนวน6อารมณ์เกิดทางใจ อารมณ์ชนิดนี้เกิดทางใจ อารมณ์ที่ จิตที่เรียกว่ารูปาวจระนะรูปาวจระกุศลฌานจิต5เนี่ย จิตพวกเนี้ย เป็นปรมัตถ์ใช่ไหมคะเป็นมหคตจิตใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นปรมัตถ์เป็นมหคตจิตจิตพวกนี้เนี่ยเขาจะมีอารมณ์ประจำของเขาคือปฏิภาคนิมิตบัญญัติธรรมารมณ์ซึ่งอารมณ์เนี้ยเป็นบัญญัติสังเกตนะบัญญัติอันนี้เนี่ยจะต้องถูกเพิกออกไปจากใจ ด้วยการบริกรรมว่าอากาโส อนันโต อากาโสอนันโตอากาโสอนันโตอย่างเงี้ยนะบริกรรมไปเรื่อยๆมากเข้ามากเข้าจนกระทั่งปฏิภาคนิมิตเนี่ยออกจากใจจริงๆโดยการบริกรรมคำนี้นะ บริกรรมคำนี้จนปฏิภาคนิมิตเนี่ยถูกเอาออกไปจากใจ แล้วฌานใหม่ก็เกิดขึ้นมา ฌานใหม่ชื่อว่าอากาสา นัญจายตนะฌาน มีอารมณ์ชื่อว่ากสินุคาติมากาสะบัญญัติบัญญัติอันนี้ยังเป็นธรรมอารมณ์อยู่นะ เพราะว่ามันเป็นอารมณ์ทางใจใช่ไหมคะเป็นอารมณ์ทางใจนะบัญญัตินี่เกิดทางใจใช่ไหมคะ
ใช่
บัญญัติเป็นอารมณ์ทางใจนะ เพราะนั้นกสินุคาติมากาสะบัญญัติเนี่ยเป็นอากาศที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะ อารมณ์ชนิดนี้เป็นอารมณ์ของฌานที่หนึ่งของอรูปฌาน ฟังเข้าใจไหมฮะท่านนะ กสินุคาติมากาสะบัญญัติธรรมอารมณ์เป็นอารมณ์ของอากาสานัญจายตนะฌานซึ่งเป็นฌานที่หนึ่งของอรูปฌาน หลังจากนั้นทิ้งบัญญัติได้บัญญัติใช่ไหมคะเนี่ย ทิ้งบัญญัติได้บัญญัติ หลังจากนั้นเมื่อได้ฌานที่หนึ่งแล้วเนี่ยนะของอรูปฌานได้เสร็จแล้วก็เข้าฌานออกฌานทำเหมือนเดิม 7 วันเข้าใจนะคะเรียกว่าทำวสีภาวะก็คือทำความมีความเป็นให้เกิดขึ้นอย่างความชำนาญนะคะเมื่อชำนาญแล้วจิตเนี่ยค่ะอันเนี้ยฌานอันเนี้ยเป็นจิตนะเป็นปรมัตถ์เป็นมหคตะใช่ไหมคะ ดูนะ นี่นะจำไว้นะคะว่าเป็นมหคตจิต เป็นปรมัตถ์ เป็นปรมัตถ์นะเป็นองค์ฌาน องค์ฌานที่หนึ่งของ อรูปฌานสี่เมื่อจะต้องทำฌานที่สองของอรูปฌานเกิดขึ้นมาคำบริกรรมก็ต้องเปลี่ยนใหม่ คำบริกรรมเปลี่ยนว่าวิญญาณังอนันตัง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  วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดโดยการนำเอาอากาสานัญจายตนะฌานเนี่ยมาเป็นอารมณ์ เอาอากาสานัญจายตนะฌานมาเป็นอารมณ์ไม่ได้เอาอารมณ์ของฌานที่หนึ่งเนี่ยมาบริกรรมไม่ใช่ ต้องเอา องค์ฌานมาเป็นอารมณ์โดยการที่ว่าฌานเนี่ยเขาเกิดแล้วเขาดับ เขาเป็นจิตเขาเกิดแล้วเขาดับเอาสิ่งที่เกิดและดับลงน่ะ เอามาบริกรรมใหม่คือน้อมไปหาสิ่งนี้ แล้วนำมาบริกรรมใหม่คำบริกรรมคือวิญญาณังอนันตังวิญญาณังอนันตัง จนกระทั่งว่าสิ่งนี้ผุดขึ้นมา สิ่งนี้ผุดขึ้นมา กลายมาเป็นอารมณ์ให้ฌานที่สองของอรูปฌานเกิดขึ้นมาโดยการบริกรรมคำนี้นะฌานที่สองเกิดขึ้นมา ฌานที่สองชื่อว่าวิญญา ณัญจายตนะฌานวิญญาณัญจายตนะฌานเกิดขึ้นมาโดยมี อากาสานัญจายตนะฌานเนี่ยเป็นอารมณ์มี อากาสา นัญจายตนะฌานเป็นอารมณ์ ดูนะ มีผู้รู้กับผู้ถูกรู้มีผู้รู้กับผู้ถูกรู้เห็นไหม ผู้รู้ตัวนี้ อันนี้ผู้ถูกรู้ผู้ถูกรู้เป็นมหคตจิตผู้ถูกรู้เป็นปรมัตถ์ผู้ถูกรู้เป็นจิตนะ หัวหน้าทันไหมฮะ เอามาอีกรอบนึง ผู้ถูกรู้เนี่ยก็คืออารมณ์ถูกไหมอารมณ์เนี่ยเคยเป็นองค์ฌานมาก่อนแต่พอบริกรรมมากเข้ามากเข้าเนี่ย องค์ฌานอันเนี้ยกลายมาเป็นอารมณ์ให้กับฌานที่สอง ฌานที่สองของอรูปฌานนะฌานที่สองของอรูปฌานชื่อว่าวิญญาณัญจายตนะฌาน วิญญาณัญจายตนะฌานมีอารมณ์ชื่อว่าอากาสานัญจายตนะฌาน ซึ่งแบบน้อมไปแล้วบริกรรมน้อมไปแล้วบริกรรมจนกระทั่งฌานจิตเกิดขึ้นมาฌานจิตจึงมีสิ่งนี้เป็นอารมณ์ เมื่อมีอารมณ์อย่างนี้แล้วอารมณ์ชนิดนี้เขาเป็นมหคตจิตเห็นไหม อากาสานัญจายตนะฌานเป็นมหคตจิต อากาสานัญจายตนะฌานเป็นปรมัตถ์แม้นจะเป็นอารมณ์แต่เขาก็เป็นจิตเป็นปรมัตถ์เป็นองค์ฌานเหมือนกันเข้าใจใช่ไหมคะ ถ้าหากว่าดูซิว่าระหว่างฌานที่1กับฌานที่2ฌานที่1เนี่ยมีอารมณ์เป็นบัญญัติเห็นไหม ฌานที่2มีอารมณ์เป็นปรมัตถ์แล้วนะเข้าใจไหมฮะฌานที่2นี่มีอารมณ์เป็นปรมัตถ์แล้ว ไม่มีอารมณ์เป็นบัญญัติแล้วฌานที่2เนี่ยมีอารมณ์เป็นปรมัตถ์นะปรมัตถ์อารมณ์ นะคะนี่เรียกว่าปรมัตถ์อารมณ์อันนี้เรียกว่าบัญญัติอารมณ์นะอันนี้เป็นปรมัตถ์อารมณ์หลังจากนั้นเมื่อได้ฌานที่2แล้วนะคะ ฌานที่2มีอารมณ์ชื่อว่าอากาสานัญจายนะฌาน ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ผู้รู้กับผู้ถูกรู้ นะคะแล้วผู้รู้เนี้ยก็เข้าอยู่สมาบัติเข้าใจนะ เข้าอยู่ก็คือฌานสมาบัติ ต้องทำฌานสมาบัติคือ7วันเหมือนกันวสีภาวะ โดยการที่ มีผู้ถูกรู้เนี่ยเป็นอารมณ์ให้ตลอดเลยเข้าใจใช่ไหมคะช่วงอธิษฐานเข้ากี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ ก็จะมีผู้รู้กับผู้ถูกรู้ที่ทำงานอยู่ณขณะนั้นเวลาเท่านั้นที่อธิษฐานเอาไว้ เข้าใจนะคะเมื่อเข้าออกเข้าออกจนครบจำนวนแล้วหลังจากนั้นก็ออกมาบริกรรมใหม่ บริกรรมว่า นัตถิกินจิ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 นิดนึงก็ไม่มีหน่อยนึงก็ไม่มี นิดนึงไม่มีหน่อยนึงไม่มีโดยการที่น้อมไปหา ฌานที่เคยเกิดแล้วก็เคยดับนานแล้วหายังไงก็หาไม่เจอน้อมไปหาแล้วไปหาไม่เจอไม่ได้เอาตัวนี้มาเป็นอารมณ์หา แต่น้อมไปหาฌานจิตที่เคยเกิดฌานที่หนึ่งอะค่ะ ที่เคยเกิดและเคยดับไปแล้วอะน้อมไปแล้วก็บริกรรมว่านัตถิกินจินัตถิกินจิมันหาสิ่งนี้ไม่เจอแล้ว สิ่งนี้ไม่เจอจริงๆบริกรรมมากเข้าไม่เจอจริงๆฌานจิตเกิดขึ้นมาชื่อว่าอากินจัญญายตนะฌานอันนี้พูดเร็วเพราะว่าการเรียนรูปแบบแต่ถ้าคนทำจริงๆเนี่ยจะเร็วกว่านี้ถ้าท่านเกิดความชำนาญท่านจะต้องเร็วกว่านี้อากินจัญญายตนะฌาน อากินจัญญายตนะฌานฌานที่3ของอรูปฌานเกิดขึ้นมามีอารมณ์เป็นนัตถิ ภาวะบัญญัติ อันนี้คำบริกรรม อันนี้คำบริกรรมกลายมาเป็นว่าสิ่งนี้ไม่มีจริงๆภาวะความมีความเป็นเนี่ยเป็นบัญญัติความไม่มีเป็นบัญญัติเข้าใจใช่ไหมฮะสภาวะอันเนี้ยมันไม่มีมันเป็นบัญญัติก็คือตัวนี้ไม่มีพยายามหาเท่าไหร่ก็หาไม่มี กลายเป็นบัญญัติขึ้นมา เมื่อบัญญัติเกิดขึ้นมาสังเกตนะว่า ฌานที่หนึ่งมีอารมณ์เป็นบัญญัติฌานที่สองมีอารมณ์เป็นปรมัตถ์ฌานที่สามมีอารมณ์เป็นบัญญัติหลังจากนั้นเมื่อฌานที่สามแล้ว เมื่อได้ฌานที่3แล้วฌานที่3ชื่อว่าอากินจัญญายตนะฌาน มีอารมณ์ชื่อว่านัตถิภาวะบัญญัติ บริกรรมใหม่ โดยการที่เข้าฌานออกฌานเหมือนเดิมทำวสีภาวะ7วันเหมือนเดิม มีผู้รู้กับผู้ถูกรู้มีผู้รู้กับผู้ถูกรู้ขนาดความไม่มียังเป็นอารมณ์ที่รู้อย่างต่อเนื่องได้เห็นไหม เข้าฌานออกฌานเข้าฌานออกฌาน อันนี้เป็นเรื่องที่มันเหลือเชื่อสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง <laughs> สำหรับคนที่ทำไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะมันเป็นไปได้เหรอมีเหรอ มันมี ถ้าไม่ทำจะรู้หรือว่ามีก็ทำสิ <laughs> สิ่งที่เราไม่รู้อ่ะเราทำแล้วมันมีจริงๆมันทำได้จริงๆอ่ะมีไหมล่ะ การงานต่างๆที่เราไม่เคยทำแล้วเรามาทำอ่ะเราทำได้อ่ะทำได้จริงไหมทำได้เห็นไหมแสดงว่ามันมีจริงสิ่งที่เรายังหาไม่เจออย่าบอกว่าไม่มีสิใช่ไหม สิ่งที่เรายังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทดลองอ่ะหรือยังไม่ได้ก้าวเข้าไปหาเขาอ่ะนะยังไม่ได้ไปเรียนรู้เขาอ่ะแล้วเราจะบอกว่ามันไม่มีมันไม่มีมันไม่จริงได้ที่ไหนอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันต้องรู้ด้วยตัวเอง นะ <laughs> เท่านั้น <laughs> เน้นนะ <laughs> วันนี้ต่อนะหลังจากนั้นเมื่อทำวสีภาวะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครบ7วันแล้วออกมาบริกรรมใหม่บริกรรมคำว่าสันตะเมตังปณีตะเมตังนะ สันตะ นะสันตะเมตัง ปณีตะเมตัง บริกรรมมากเข้ามากเข้า โดยการที่คำบริกรรมมันจะต้องมีอารมณ์มาบริกรรมถูกไหม คำบริกรรมอันนี้จะเกิดขึ้นมาได้ต้องมีอากินจัญญายตนะฌานที่เคยดับไปแล้ว7วันที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่จะมาทำวสีภาวะเนี่ยมันเกิดขึ้นมาใช่ไหม พอเกิดขึ้นมาแล้วไปทำวสีภาวะ7วันใช่ไหมคะแล้วยังจำได้อยู่เลย จำได้บอกว่าจำได้อยู่พอจำได้อยู่เนี่ยก็น้อมไป